ชายวัยกลางคนเขาทำงานอยู่ที่โรงงานผลิตหุ่นยนต์จับโกหกไอหุ่นยนต์ตัวเนี้ยถ้ามีใครพูดโกหกใกล้ๆมันอ่ะมันจะบินขึ้นไปตบคนที่โกหกเลยไอ้ลูกชายเขาก็เลิกเรียนกลับมาพอดีไอ้พ่อเขาก็ถามลูกเป็นไงบ้างลูกวันนี้ไปเรียนมาเหนื่อยไหมไอ้ลูกเขาก็ตอบโหวันนี้เรียนหนักมากเลยพ่อไอ้หุ่นยนต์กำลังซ่อมๆอยู่บินไปตบกระบาลลูกดังเปี๊ยะทีนี้ไอ้พ่อเขาก็เค้นเลยไอ้ลูกเขาก็สารภาพว่าอ๋อผมแอบไปดูหนังกับเพื่อนมาครับพ่อเขาถามไปดูหนังเรื่องอะไรมาผมไปดู4 Kings ใน Netflix กับเพื่อนมาครับไอหุ่นยนต์ก็ตบอีกเปี๊ยะไอเด็กนี่เขาก็บอกยอมแล้วยอมแล้วผมโดดเรียนไปดูหนัง18บวกกับเพื่อนมาครับไอพ่อได้ยินอย่างนั้นเขาก็ยิ้มหัวเราะเอ็งนี่มันนอกลู่นอกทางจริงๆนะไม่เหมือนพ่อสมัยเด็กเลยพ่อไม่เคยดูเลยนะหนัง18บวกไอหุ่นยนต์ได้ยินปุ๊บกระโดดตบกระบาลพ่อดังเปี๊ยะภรรยาที่ยืนดูสามีเถียงกับลูกอยู่เขาก็ขำเขาก็พูดขึ้นมาว่าไอ้ลูกคนนี้นี่มันแก่แดดจริงๆสมแล้วที่เป็นลูกคุณไอหุ่นยนต์ได้ยินปุ๊บบินไปตบกระบาลแม่ดังเปี๊ยะ